สวัสดีวันอาทิตย์นะคะ เป็นวันที่ค่อนข้างที่จะมีลมพัดแรงนะคะเช้ามาจนถึงกระทั่งตอนเย็นๆนะคะ มื้อนี้นิชาก็พามาชมบรรยากาศแม่น้ำค่ะ แล้วก็ป่าไม้ต่างๆ ต้นไม้หลากหลายชนิดนะคะ มื้อนี้เอาบรรยากาศสวยๆงามๆลมพัดแรงๆมาฝากอีกนะคะ เป็นบรรยากาศเย็นสบายค่ะ วันอาทิตย์วันหยุดพักผ่อนของใครหลายคนนะคะก็ขอให้มีความสุขเนาะนะคะ จนถึงมืดถึงค่ำนะคะก็เป็นความสุขเล็กๆของแต่ละคนในวันพักผ่อนกับครอบครัวนะคะมื้อนี้หลายคนก็ยังคงทำงานแต่อีกหลายคนก็คงสิต้องได้หยุดพักผ่อนนะคะมื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่นิชาได้พามาชมกับบรรยากาศนะคะ แม่น้ำวิวโลกสีเขียวของเฮานะคะลมพัดนะคะลมพัดพลิ้วไหวนะคะ บรรยากาศก็ฮีลใจพอสมควรนะคะ เพราะว่าอากาศเย็นสบายสบายเลยนะคะ แม่น้ำก็ดูแล้วก็สบายตาใบไม้สีเขียวพัดพลิ้วปลิวไหวสบายตาสบายใจนะคะนิชาก็พามาชมบรรยากาศบ้านๆของเฮานะคะ มีต้นไม้ต้นไหลนะคะ แล้วก็แม่น้ำเฮ็ดให้สบายสบายนะคะ อากาศก็เย็นๆพัดมานะคะ ตอนแต่เช้านี่นะคะบ่ค่อยหนาวนะคะสำหรับมื้อนี้เนาะนะคะ แต่พอสายออกมาก็มีร้อนนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าพอเย็นกลับเข้ามาหนาวอีกนะคะ ลมแรงๆเลยนะคะมื้อนี้บรรยากาศค่อนข้างผันผวนนะคะ ยามค่ำนะคะ ลมอากาศแรงมากๆเลยนะคะนิชาพามาชมบรรยากาศตรงนี้ก็เพื่อให้เห็นบรรยากาศชิลๆสบายๆนะคะ ตอนนี้ลมก็พัดมาอยู่นะคะ บรรยากาศค่อนข้างที่จะเย็นสบายนะคะ แต่อยู่ใกล้น้ำเนาะค่ะก็สิมีลมแรงอากาศบริเวณใกล้น้ำก็สิเย็นแน่นะคะ แต่ถ้าห่างออกไปนะคะในตอนกลางวันสิร้อนแน่นิดนึงนะคะสำหรับมื้อนี้ในศรีสะเกษนะคะ แต่ว่าพอเย็นๆมาปรากฏว่าอากาศกลับแปรปรวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ กลับมาหนาวแล้วก็ลมพัดแรงมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้ก็อากาศก็ค่อนข้างที่จะสลับขั้วนะคะ ตอนแรกคิดว่าแต่หนาวน่ะสิซาลงแน่แล้วบ่แม่นค่ะ หนาวยังคงมีต่อเนื่องกลับมาหนาวแรงอีกนะคะหว่างแลงนี้นะคะนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เพราะว่านิชาก็เป็นห่วงสุขภาพของทุกๆคนและก็ตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าพวกเราต้องปรับตัวกับบรรยากาศที่ผันผวนช่วงนี้นะคะ หนาวมากแล้วก็ร้อนเป็นช่วงๆแล้วก็กลับมาหนาวอีกค่ะ แต่ว่าหลายๆมื้อที่ผ่านมาหนาวนะคะแล้วก็มีบางมื้อวานนี่แหละค่ะที่เริ่มร้อนนิดหน่อยนะคะแล้วกลับมาหนาวอีกยามมื้อแลงนะคะก็เอาบรรยากาศดีๆสบายๆนะคะ ในวันหยุดพักผ่อนมาให้ชมนะคะ มาชมกันสบายตาสบายใจกับโลกสีเขียวลมพัดโว้ยๆนะคะ กับแม่น้ำเนาะนะคะ ชมบรรยากาศกันไปค่ะ อากาศเป็นจั่งใดก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะบ่ว่าสิร้อนสิหนาวเราก็ต้องดูแลสุขภาพ save ตัวเองนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เราก็ห่มผ้าหนาๆไว้ก่อนถ้าหนาวนะคะ เพราะว่าถ้าหนาวแล้วความเจ็บไข้ได้ป่วยก็อาจจะตามมาเราก็ต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษนะคะ ช่วงนี้ก็ให้ระมัดระวังนะคะ หลายอย่างก็คือเรื่องของฝุ่นเรื่องของอากาศด้วยนะคะ ไปไหนมาไหนก็อย่าลืมพกแมสไปนำนะคะ เพราะว่าฝุ่นละอองค่อนข้างหลายเลยนะคะนี่ค่ะมาลงยืมเบิ่งโลกสีเขียวค่ะเบิ่งโลกสีเขียวต้นไม้สีเขียวนะคะสิได้สบายตาสบายใจนะคะก็มีความงามเวลาเราเห็นโลกสีเขียวเนาะนะคะ เห็นโลกสีเขียวก็พลอยสบายตาสบายใจนะคะต้นไม้นะคะจะได้รับความชุ่มชื้นอยู่ใกล้น้ำก็สิออก ยอดออกหยังค่อนข้างสวยงามเลยนะคะ นิชาก็มายืนอยู่ใกล้น้ำนะคะ เอาบรรยากาศสวยๆ มาฝากนะคะ ในวันหยุดพักผ่อนนะคะ ก็เลาะไปเรื่อยๆ เอาดอกไม้สวยๆ มาฝากคือกันนะคะ ดอกไม้ก็มีนะคะ สีสันสดใส เบิ่งติล่ะค่ะนะคะ ดอกเล็กๆ กระจุ๋มกระจิ๋มตะมุตะมินะคะ สวยงามมากๆ เลยนะคะ